ฉันมีชื่อว่า จีนอส SSR หรือหลายคนเรียกว่ากระสอบทรายเวลสอง <laughs> แล้วนายมีชื่อว่าอะไรงั้นเลย ฉันก็คือนาย นายก็คือฉัน ฉันนี่แหละ ที่วิวัฒนาการตัวนาย ฉันนี่แหละไปซื้อเศษเหล็กที่สำเพ็งแล้วก็ลุงกึงที่เขาเหลือทิ้งเอ๊ะ จะซื้อมาดีไหมวะเนี่ย อยู่ดีๆฉันก็ดัดแปลงตัวเองทำให้โหดขึ้นแบบ พี่ดูพิตานะ ดู damage นายสิ มหาศาลจิบหมาย ส่วนฉันนี่แหละ ยิงได้แถวตรงแถวเป้าเดียวด้วยนะอ๋อติดเผาไม่ตูดแบบโคตรเบา ฉันบอกนายแล้วใช่ไหมล่ะว่าอย่าซื้อเศษเหล็กที่สำเพ็ง มันห่วยแตก ซื้อจากสำเพ็งเนี่ย ดีสุดแล้วคุ้มที่สุดแล้วเข้าใจไหม ดูงบประมาณเขาให้มาสามร้อยเนี่ยโอ้โหห้าพันยังไม่ได้เลย แล้วจะให้ทำยังไงชินัท ดูสิ ฉันดัดแปลงนายที่มี damage แปดแสนล้าน มันดีขนาดไหนแล้ว ดูดิ ยิงทีบ้านบึ้มหมด กระทุ่ม กระท่อม ระเบิดหมด โอ้โห นายยิงให้ฉันดูหน่อยได้ไหมมา นี่ไง damage แปดแสนล้าน อึ้งกันเลยดิ อ๋อ บอกแล้วฉันเนี่ยแหละดัดแปลงนายมาที่แบบ มี damage มหาศาลขึ้นแบบผิดหูผิดตา เชื่อฉันหรือยัง ต้องเติมคำว่าล้านด้วยนะ ย้ำนะ ต้องเติมคำว่าล้านนะ ไม่งั้นก็ได้แปดแสนเข้าใจไหม เออเราต้องมาหวังพึ่งโชคลาภเข้ามาเว็บไททันสโตร์และสมัครสมาชิกก่อนอื่นก็เติมเงินเข้าไปที่อั่งเปานะครับ กดเข้าไปที่เติมอั่งเปามีเติมซองเท่านั้นนะฮะช่วงนี้ก็มีบอกวิธีการเติมทั้งหมดอยู่ในนี้อย่างละเอียด ก็เข้าไปดูกันนะจ๊ะ เลื่อนลงมาข้างล่างนี่ครับซองอั่งเปาครับผม เราก็ใส่ไปที่สามร้อยบาทที่เรามีอยู่ในกระเป๋าครับ บอกจำนวนหนึ่งคนนะ จะได้แบ่งแค่หนึ่งคนเพื่อไปเติมในเว็บนะอาจารย์นี่ฮะอั่งเปาสามร้อยบาทแล้วแค่คัดลอกลิงก์ตรงนี้ไป แล้วก็ไปเพิ่มนะครับ ใช้อยู่ห้าสิบห้าเครดิตในการสุ่มนะครับโอ้โห จัดไปเลยสามร้อยบาทของเราเนี่ยหนึ่งร้อยมาแล้วว่าหนึ่งร้อยมาแล้วว่า ไปต่อนะครับหนึ่งร้อยว่าหนึ่งร้อยว่าเอ้ยเฮ้ยเอ้ย หนึ่งพันว่าทุกคนอะไรกันเนี่ยสามร้อยบาทเรางอกงามเป็นหนึ่งพันแล้ววะต่อไปก็จะเอาเงินออกในการคัดลอกลิงก์นะครับจะเป็นลิงก์ของขวัญอั่งเปานะครับแล้วก็กรอกเบอร์โทรเข้าไปฮะแล้วก็เรียบร้อย แปะเข้า wallet เรา หนึ่งพัน บาทเนี่ย ซีดอากันเลยทีเดียวลิงก์ด้านล่างได้เลยครับ อ่ะอ่ะอ้าวในที่สุดเราก็ประสบความสำเร็จแล้วนะครับ ก็คือได้มาแล้วนั่นเองกับ Genos SSR โดยใช้แบบ
ああ、期待してるぜ。
การันตีนะอืม
化け物級のヒーローと
ถ้าใครดูนะครับ ก็ก็รู้ดีว่าผมออกการันตีนะครับเอี้ยดวงซวยชิบหายเลย
戦えるのはよ。そして今日の俺、
<laughs> บอกคำเดียวว่า
金節
Genos SSR ตอนนี้มีพลังอยู่ห้าแสนนะครับ
俺に道を示して
โอ้โหโคตรเบาเลยครับ <laughs> โคตรเบาเลยครับ คือเบาของโคตรเบานะครับ แต่ว่าผมยังไม่ได้อัพอะไรสักอย่างนะ เดี๋ยวใส่ของอย่างเงี้ยอะไรของมึงเนี่ย ก็ถอดนะครับ ใส่เป็นเลือดให้หมดทั้งตัวนะครับผม เดี๋ยวสลับก่อน ปึ๊บ แล้วก็พอดีใส่เล่นๆนะครับ เออ ใส่เล่นๆนะครับผม นี่ก็ใส่ไปเลยฮะ ก็คือผมจะเปิดเผยดูเลยนะ จีนอสแบบไก่ๆเลยนะครับ จีนอส คือจีนอสกากๆเลยอ่ะ มันจะยิงเท่าไหร่นะครับผม คือชุดไม่อัพนะครับ <laughs> ชุดไม่อัพนะครับ อัพแต่ดาวพอนะฮะ เออ ชุดไม่อัพ อัพแต่ดาวนะครับ ตอนนี้คือแม่งไม่มีความเร็วเลยเว้ย คือ เอช พี ความเร็วสักหน่อยนะครับ แม่งไม่ได้ยิงแน่นอนนะฮะ นี่ถอดของแฟดมาเลยครับ ผมจะเอาแฟดออกจากทีมเลยนะครับ แล้วก็จะทำคลิปรีแฟดอีกคลิปหนึ่งแล้วกันนะครับ <laughs> แฟดนี้ก็เป็น เดอะแบก ของคลิปผมมาแล้วนะฮะ รอบต่อไปก็จะเป็นคลิป เดอะของ Big King นะครับผม ก็เดี๋ยวค่อยมาดูกันอีกทีนึงแล้วกันนะฮะ ตอนนี้ก็อัพไปก่อนนะครับ อัพทุกอย่างนะครับ จีนอส เอส อาร์ ตัวนี้ต้องเน้นเลือดเท่านั้นนะครับ เลือดต้องเยอะนะครับผม เลือดต้องเยอะมากๆนะครับ ถึงจะยิงแรงนะครับ แต่เลือดเราจะทำเยอะเนี่ย มันยากนะครับผม พอยิงไปดอกหนึ่งแล้วเนี่ย เลือดตัวเองก็จะลดลงไปอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเผลอ เออครับเผลอ <laughs> ครับผมนะครับผม ก็จ่ายเลือดตัวเองนะครับผม แน่นอน เดี๋ยวเลือดมันก็เด้งขึ้นมาเหมือนเดิมนะฮะ ไม่เป็นไรฮะ ก็อัพไปก่อน แม่งได้แค่นี้เองเหรอ โอ้โห <laughs> สามดาวครับ โอ้โคตรไก่กาอาราเล่ ไก่ยังเรียกพี่เลยฮะตอนนี้ ไม่เป็นไรครับ เราก็ได้แค่นี้นะครับ ดูว่าเราจะเปลี่ยนแปลงทีมได้หรือเปล่านะครับ ไปไฟกันเลยระหว่างแฟดนะครับ เราจะเอาแฟดใส่ปุ๊บ แล้วก็จีนอสใส่ปุ๊บ ดูว่าใครจะวินนะครับผมแม่ รอบนี้ผมกล้าไฟกับอ่า โกเคสึนะ โกเคสึนี่ผมไฟเลยนะครับ หมายถึงกล้าแล้วกล้าที่จะลองนะครับผม ถ้าตัวอื่นเนี่ยรับรองแตกนะครับ ดูไม่อัพอะไรสักอย่างการ์ด เอช พี แบบ เอช พี เลยอ่ะ เด้อ <laughs> ไม่มีอะไรเลยนะครับผม ดูพลังแม่งไก่มากนะตอนนี้ ไม่เป็นไรครับ ถึงเราจะไก่ แต่ว่าเราใส่เครื่องกลึงได้นะครับ เนี่ย วิวัฒนาการจีนอสใส่ช่องนี้ไปก่อน โอ้โห กลายเป็นวิวเก้าสิบสองนะครับที่ผมโคตรน้อยของโคตรน้อย วิวเก้าสิบสองนะ <laughs> แบบอะไรกันดี เดี๋ยวเอาสลับเป็นคิงเข้ามาครับ แล้วก็เอาแฟตออกไปครับผม เนี่ย บิงคอกิโลกิโลทำงานนะครับผม ตอนนี้ก็ความเร็วอยู่อันดับสามนะครับ รอบนี้คิงจะโหดขึ้นมากนะครับ เมื่อไม่มีแฟตตัดลูกไฟนะครับ แล้วก็ จีนอส SSR ก็จะยิงทีบ้านระเบิดครับ ตูมเดียวฮะ บ้านระเบิดครับผม อืม มาเลยครับ นี่โกเคสึ นี่มันคู่ปรับตลอดกาลนะครับ ที่ผมกลัวมากๆนะครับ ตอนใช้แฟต คือมันหวดมาหมัดเดียว คือผมแตกอะ มา เอ้า ไอ้ <laughs> ลืมเปลี่ยนทีมจิ๋มหายรอบนี้ก็แพ้ดิใช่ไหมงัวการลงหวดไปก็แบบโคตรแรงแล้วอ่ะหน้าสั้นอ่ะกดข้ามทีนั่นไงว่าแล้วแพ้ครับผมรอบนี้มาครับเราจะ เปลี่ยนเป็น จีนอส SSR เข้ามานะครับ จีนอส พลังหกแสนนะครับผมจัดไป <laughs> หกแสนไหนๆก็ล้านหนึ่งล้านหนึ่งพอดีเออล้านหนึ่งพอดีนะครับเลือดโคตรน้อยครับมาดูกันว่าจีนอสไก่นะครับจะล้มโกเคสึได้หรือเปล่านะครับหลังเท้ากาโร่ไป เปี้ยงก็ให้หนึ่งดอกนะครับโอ้โหสองล้านอ่ะเออมันก็แบบแรงนะครับ King Engine ที่ไม่โดนตัดลูกไฟครับก็ใหญ่คอมบิเข้าไปที่ห้าล้านโอ้แม่เจ้า เป็นไงฮะเกลือแฟดออกไปนี่เห็นผลทันตาตอกหน้าเข้ามาไม่ค่อยเข้าเลยดูครับ จีนอส เอส อาร์ คืออึดมากนะครับเพราะว่าแม่งมีแต่เลือดนะครับคือมันเป็นกระสอบของแท้เออนะฮะบีบหันเข้ามาแบบไม่ค่อยระคายเคืองเจาะดอกยางคืนเข้าไปฮะเอาละครับผมจังหวะนี้ฮะ ซุปเปอร์จีนอส เอส อาร์ ออกไปยิงครับผมยอดตะกัวหนึ่งจักรวาลเอ็นเจินโอ้โหสี่ล้านเย็ดเข้คือเลือดน้อยนะครับเลือดน้อยยังตีสี่ล้านอะ เย็ด เย็ดเก้บอกคนนี้ว่าเย็ดเก้แน่นอนนะครับเดี๋ยวผมไปอัพมาก่อนไปอัพให้แม่งขึ้นขอบแดงก่อนนะครับแล้วก็เอามายืนคู่กับคิงนะครับผมแน่นอนว่าโคตรเถื่อนนะฮะ <laughs> โคตรเถื่อน เป็นเล่นใส่นี้เลยตอนไหนวะเนี่ยปล่อยหมัดครับผมกาโร่ครับ นี่หลังเท้าตอกหน้าไปเรียบร้อยฮะใกล้จะเกลี้ยงแล้วเหลือเหลือตัวเดียวที่มันเป็นอุปสรรคน่าจะเป็นด้วงครับใหญ่กอมบิ๊กเข้าไปที่สองล้านสามเย็ดเคมัดกุเคสึ ทะลวงทวารเอ็กเจินกวาดกระเบื้องเข้าไปโอ้โหมันก็แรงอะนะแต่ไม่ค่อยระคายเคืองผิวเท่าไหร่แล้วก็ เอองัดหำลอยฟ้าไประเบิดกลางอากาศครับด้วยอาวุธสามดาวนี่โดเตะของจีนอสนี่ damage ร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์เท่านั้นนะครับในการหมุนตัวเตะยอดหน้าโคตรเท่เลยครับแต่ว่าแจกตะกั่วเนี่ยเขาจะลดเลือดตัวเองอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ก็เพิ่มความแรงมาก็จะเยอะนะตามเปอร์เซ็นต์เลือดนะครับพอเขาตายแล้วก็จะเป็นกระสอบนะครับก็กลายเป็นเศษเหล็กอยู่ที่ฮะรอเกิดใหม่อีก turn หนึ่งนะครับก็โคตรดีฮะเออแล้วก็จะไม่ตกเป็นเป้าหมายเลยนะตอนแกนั่งเป็นเศษเหล็กอ่ะเออมันตกเป็นเป้าหมายได้ไงมันตายแล้วนะ <laughs> เออ จังหวะนี้ครับด้วงน้อยขึ้นประตูงัดหน้าคิงเข้ามาโอ้โหคิงบิ๊กของผมนี่โคตรแข็งนะครับ คือแบบ เขาเขาเขาใหญ่แล้วเขาแข็งมากนะ หยอดตะกั่วไปอีกหนึ่งที ตอนนี้เบาแล้วแม่งมีแต่แทงนะครับ <laughs> กระโดดสะบั้นแชสครับผมยอดหน้าเข้าไปเปียงมีการโลแบบเต็มเต็มหน้าวัตตาฟ้าเจาะดอกยางคืนเข้าไปกุมขมับกันเลยทีเดียวลุกขึ้นมาแจกตะกั่วหนึ่งนัดแล้วก็ ร่างเท้าต่อไปครับผมปรับปรับปรับครับ ตุบตับตุบตับตุบตับเปี้ยงเอาเลยครับผมแล้วก็ขึ้นใหญ่ของบิ๊กคิง อุ้ยจีนอส จีนอสโดนสะท้อนแตกนะครับแต่ก็นั่งกุมขมับไปก่อนโอ้โห คิงปิดฉากครับผม เย็ดเก้เอามาคู่กับคิงนี่น่าจะ damage หมู่แบบบึ้มๆอ่ะเออน่าจะได้นะครับ อ๋อถือว่าสุดจัดกันเลยทีเดียวคือตอนนี้จีนอสเนี่ยอยากเห็นไหมอยากเห็นจีนอสผมไหมคือแม่งไก่มากอะ <laughs> ไก่มากนะครับดูนะครับจีนอสของผมนะฮะ นี่เอ้ยไม่ใช่ อันนี้ทีมเขานะครับ อะไรอย่างนี้นี่ครับผมสามดาวครับเฮ้ยโคตรกากเลยครับผมโอ้โห มันแบบเฮ้ยมันมาได้อยู่นะเว้ยทำเป็นเล่นไปนะครับเดี๋ยวพาไปดูก่อนนะครับว่าจีนอสของผมเนี่ย มันมันอยู่ระดับไหนแล้วนะก็คือแบบระดับไก่นะครับไก่ angel เลยนะครับไปเดี๋ยวเอาไปทัวร์นิดนึงนะแบบผมก็ไม่อยากให้ดูเยอะนะอายนะครับผมแม่งไก่จัดๆนะครับ ดูฮะโอ้โหพลังมันอยู่ที่โลของทีมเลยเฮ้ยยังไม่โลอ่ะอยู่ที่หนึ่งล้านครับผมเดี๋ยวทะลวงไปก่อนทะลวงเนี่ยผมจะทะลวงให้ขึ้นแดงแล้วค่อยออกจากไอ้นั่นนะ ออกจากอ่าเครื่องวิวัฒนาการนะครับโอ้โหดูดิทรัพยากรไม่มีอะไรพร้อมสักอย่างเลยนะครับไม่มีอะไรพร้อมเลยอ่ะบอกคำเดียวว่า What the fuck นะครับโอ้โห damage ไปโคตรน้อยอ่ะเออเฮ้ยไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไปแล้วกันนะครับ บอกคำเดียวว่าบึมบึมแน่นอน What the
These rumors got me feeling lonely. I want that body, baby, show me. I want that body, baby.